สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวกนกฤษขาวโต จากชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1เลขที่18ค่ะ
กับผมนายสรภาพจำปาเงินจากชั้นม.5/1 เลขที่15ครับ
ดิฉันนางสาวสุนิชามาลัยอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1เลขที่31ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การพยากรณ์ปริมาณน้ำฝนในจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อการเกษตรค่ะ
เชิญรับชมได้เลยค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ สภาพอากาศในปัจจุบันนี้มีความผันผวนไม่แน่นอนค่ะ โดยจะมีสาเหตุมาจากหลายปัจจัย เช่น ภัยธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้น เช่น สภาพภูมิอากาศในโลกตอนนี้นะคะ มีภาวะโลกร้อนหรือเกิดภัยแล้ง สภาพอากาศนี้ที่แปรปรวนไม่แน่นอนนี้จะส่งผลกระทบต่อการเกษตรโดยตรงเลยค่ะ ซึ่งต้องพึ่งพาการพยากรณ์แล้วก็สภาพอากาศนี้นะคะ เพื่อวางแผนการเพาะปลูก การจัดสรรน้ำให้เหมาะสม การคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนอย่างแม่นยำเพื่อช่วยในการเกษตร การเตรียมรับมือนะคะ ดังนั้นพวกเราจึงจัดทำโครงงานคณิตประเภททฤษฎี เรื่องการพยากรณ์ปริมาณน้ำฝนในจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อการเกษตร เพื่อนำเสนอวิธีการใช้ความรู้เรื่องสถิติและพยากรณ์อากาศ มาเพื่อพยากรณ์ปริมาณน้ำฝนให้แม่นยำยิ่งขึ้น ซึ่งจะช่วยลดผลกระทบจากปริมาณน้ำที่มากขึ้นในจังหวัดสุพรรณบุรีได้ค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงานนี้นะคะ คือ การใช้ความรู้เรื่องสถิติและสมการพยากรณ์มาใช้ในการพยากรณ์สภาพอากาศเพื่อหาแนวโน้มปริมาณน้ำฝนของจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อใช้ในการเกษตรค่ะ
ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง 1. ทฤษฎีสถิติพื้นฐาน สถิติ คือตัวเลขที่ใช้แทนข้อเท็จจริง หรือข้อมูลที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ โดยประเภทของสถิติสามารถแบ่งออกได้2ประเภท คือ สถิติเชิงพรรณนา 2. สถิติเชิงอนุมาน เมื่อกล่าวถึงการวิเคราะห์ข้อมูล ค่าวัดทางสถิติมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการช่วยวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งสามารถแบ่งตามการใช้งานได้ดังนี้ 1. ค่าวัดแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลาง ค่านี้ใช้เพื่อบอกข้อมูลที่มีแนวโน้มกระจุกตัวไหนตรงไหนในชุดข้อมูล 2. ค่าวัดการกระจายตัว ค่านี้ใช้วัดว่าข้อมูลที่อยู่ในชุด มีความกระจายตัวจากจุดศูนย์กลางมากน้อยเพียงใด 3. การแจกแจงความถี่ คือการนับจำนวนตัวเลขข้อมูลที่อยู่ในช่วงจุดหรือกลุ่มต่างๆ และสามารถแสดงผลในรูปกราฟ เช่น ฮิสโตแกรม
สูตรที่พวกเราใช้ในการพยากรณ์ปริมาณน้ำฝนนะคะ คือสูตร y เท่ากับ a บวก bx โดยที่ a เท่ากับ y bar ลบ bx bar และ b เท่ากับ ซิกมา xy ลบ nx bar y bar ส่วนด้วยซิกมา x กำลังสองลบ n x bar กำลังสองค่ะ y เท่ากับค่าพยากรณ์ตัวแปรตาม a เท่ากับค่าคงที่ตัดแกน y b คือค่าความชันของเส้นตรงแนวโน้ม x เท่ากับช่วงระยะเวลา x bar เท่ากับค่าเฉลี่ยของเวลา y bar เท่ากับค่าเฉลี่ยของตัวแปรตาม ส่วน n เท่ากับช่วงระยะเวลาค่ะ สำหรับการดำเนินงานนะคะ ทางเราได้หาปริมาณน้ำฝนสะสมตั้งแต่ปี 2019 จนถึง 2024 แล้วนำมาจัดทำเป็นตาราง ซึ่งปริมาณน้ำฝนของเราคือตัวแปร y ค่ะ ในส่วนของตัวแปร x ก็คือ ช่วงระยะเวลานะคะ ซึ่งจะได้ตามตารางที่ทุกท่านเห็นดังต่อไปนี้ค่ะ ในส่วนต่อไปนะคะ คือกราฟแสดงปริมาณน้ำฝนสะสมในจังหวัดสุพรรณบุรี ตั้งแต่ปี 2019 ถึง 2024 ค่ะ ซึ่งจะนำไปสู่การคำนวณหาผลลัพธ์ในตอนถัดไปนะคะ
A บวก bx หาค่า b นะคะซิกมา xy ลบ nxy หารด้วยซิกมา x กำลังสองลบ nx กำลังสอง b เท่ากับ 18,690.39 ลบ6คูณ0คูณ 1787.47 หารด้วย 4.67 ลบ6คูณ0 b เท่ากับ 18,690.39 หารด้วย 4.67 ดังนั้น b จะได้ 4,002.22 หาค่า a นะคะ a เท่ากับ y ลบ bx a เท่ากับ 1,787.47 ลบ 4,002.22 คูณ 0 a เท่ากับ 1,787.47 ลบ 0 a เท่ากับ 1,787.47 จะได้ค่า y y เท่ากับ a บวก bx y เท่ากับ 1,787.47 บวก 4,002.22 คูณ 7 y เท่ากับ 1,787.47 บวก 28,015.54 ดังนั้น y จะได้ 29,803.01 สรุปได้ว่าปริมาณน้ำฝนในจังหวัดสุพรรณบุรีในอนาคตมีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นจากเดิมที่สะสมไว้อยู่ประมาณ 29,803.01 มิลลิเมตร จากสูตรที่ใช้คำนวณข้างต้นนะคะ เราจะสามารถคาดคะเนได้ว่าแนวโน้มปริมาณน้ำฝนในจังหวัดสุพรรณบุรีในอนาคตมีแนวจะเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงมากน้อยเพียงใด เพื่อให้การเกษตรนะคะ สามารถวางแผนการทำการเกษตรกรรมได้อย่างรอบคอบมากยิ่งขึ้น ประโยชน์ที่จะได้รับ 1. ได้นำความรู้เรื่องสถิติและการพยากรณ์เพื่อหาแนวโน้มในการเกิดปริมาณน้ำฝนในจังหวัดสุพรรณบุรี 2. เพื่อนำแนวโน้มของปริมาณน้ำฝนมาใช้ในการเกษตร 3. เพื่อฝึกทักษะการทำงานเป็นทีม
ข้อเสนอแนะนะครับ 1. ควรนำข้อมูลจากหลากหลายแหล่งมาวิเคราะห์ร่วมกัน เพื่อลดความคลาดเคลื่อนในการพยากรณ์ 2. ควรพิจารณาถึงปัจจัยอื่นๆ ที่อาจส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของปริมาณน้ำฝน เช่น ภาวะโลกร้อน ภัยพิบัติทางธรรมชาติ เพื่อ ให้การพยากรณ์นั้นแม่นยำยิ่งขึ้น
ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณ
ค่ะ